ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1501 พระชายาบอกว่าจะฟื้นฟูทุกอย่างผ่านสมองของเขาอันที่จริงมันเป็นการบุกรุกพื้นที่ของสมองของเขาที่รับผิดชอบในการจัดเก็บความทรงจำตอนนี้นางสามารถทำเช่นนี้ได้แต่ต้องให้อีกฝ่ายนอนหลับไปอย่างลึกต่อหน้านางนี้ไม่เหมือนกับการสะกดจิตการสะกดจิตคือการย้ำผ่านปากของผู้ถูกสะกดจิตต่อการบุกรุกสมองของเขาเป็นการที่หยวนชิงหลิงเข้าไปดูพื้นที่ความทรงจำของเขาแล้วหาความทรงจำส่วนนั้นอาจเป็นความทรงจำโดยที่เขาเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเหมือนอย่างเช่นความทรงจำของทารกโดยทั่วไปจะไม่ถูกจดจำแต่ที่จริงแต่ยังฝังลึกอยู่ในสมองเพียงแต่ ถูกครอบคลุมไปด้วยข้อมูลที่เข้ามาใหม่อย่างต่อเนื่องคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็จำไม่ได้ ตามปกติเป็นไปไม่ได้ที่คนคนหนึ่งจะบุกรุกสมองของบุคคลอื่นแต่หยวนชิงหลิงสามารถทำได้คลื่นสมองของนางแตกต่างจากคนธรรมดานอกจากสามารถล่วงล้ำเข้าไปในสมองคนอื่นแล้วยังสามารถควบคุมความคิดคนอื่นแม้แต่ฝังหน่วยความจำสำหรับหยวนชิงหลิงในตอนนี้ถือว่ามีความยากระดับหนึ่งหากนางไม่ทานยายับยั้งนี่ถือเป็นเรื่องง่ายมากแต่หลังจากทานยาแล้วส่งผลยับยั้งสมองของนางอย่างมาก สิ่งนี้ทำให้นางต้องค่อยๆสำรวจและฝึกฝนการใช้พลังพิเศษของตนเอง ดังนั้นเมื่อพระชายาพูดเช่นนี้หยวนชิงหลิงก็เข้าใจแล้ว นางถามขึ้นว่าพระชายาอยากให้ข้าทำอะไร พระชายามองดูนางพร้อมพูดขึ้นว่าหลังจากที่เจ้ารู้เรื่องของเขาแล้วลองดูว่าสามารถฝังความทรงจำใหม่เข้าไปได้ไหม เรื่องแบบนี้สำหรับเจ้าน่าจะไม่ถือว่าเป็นเรื่องยาก ข้ารู้ว่าเจ้ามีความสามารถสะกดจิต หยวนชิงหลิงส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่าใช้การสะกดจิตเพื่อปลูกฝังความทรงจำกับคนอื่นอาจจะสามารถทำได้แต่กับท่านชายสี่ไม่ได้การป้องกันตัวของท่านชายสี่ไม่ใช่คนปกติจะเทียบได้หากปลูกฝังไม่สำเร็จกลับจะยิ่งทำให้เขาสับสนอีกอย่างข้ายังไม่แน่ใจว่าอดีตที่ผ่านมาจะส่งผลกระทบกับเขาในตอนนี้หรือเปล่าข้าจะกลายเป็นคนตีตนไปก่อนใช่ไหม ความจริงแล้วเท่าที่นางรู้คือการใช้การสะกดจิตเพื่อปลูกฝังความทรงจำไม่มีตัวอย่างความสำเร็จที่แท้จริงกลับทำให้เกิดปัญหาโดยไม่จำเป็นกระทั่งนำไปสู่บุคลิกภาพหลายแง่มุมในจิตใต้สำนึก พระชายายิ้มพร้อมพูดขึ้นว่าหากไม่หลายวันมานี้เจ้าวิตกกังวลขนาดนั้นทำไมแม้แต่อยู่เหวินเย่ยังมองออกว่าเขาผิดปกติ เจ้าต้องรับรู้อย่างยิ่งลึกซึ้งแน่ เขาผิดปกติ เหมือนอย่างน้ำใสผสมหยดหมึกหากไม่กระทำการใดๆหยดหมึกนี้ก็จะปนเปื้อนไปทั้งชามน้ำไม่ช้าก็เร็ว จึงไม่ควรที่จะปล่อยให้ความมืดมิดในใจยังคงหมักหมมต่อไปต้องพาเขาออกมาและต้องรวดเร็วที่สุดเขาคือคนที่รวยที่สุดในเป่ยถังและเป็นอัจฉริยะหัวหน้าฝ่ายพัฒนาเศรษฐกิจของเป่ยถังเมื่อเขาหลุดเข้าไปในกระแสน้ำวนเจ้าน่าจะรู้ว่าอันตรายแค่ไหน หยวนชิงหลิงเงียบไปสักพักมองดูพระยาพร้อมพูดขึ้นว่าดังนั้น ท่านเห็นว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง พระชายาถอนหายใจเบาๆพร้อมพูดขึ้นว่าหากไม่มีความจำเป็นข้าก็คงไม่ต้องเฝ้าอยู่ที่นี่ทุกวันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุสุดวิสัย ท่านชายสี่เป็นที่อุ่นใจของใครหลายคนมาโดยตลอดมีเขาอยู่ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจเสมอแต่ความสามารถในการแบกรับของแต่ละคนมีขีดจำกัดคนที่เป็นผู้ให้มาตลอดจะต้องมีความทุกข์ยากบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครรู้ ถึงแม้หยวนชิงหลิงจะไม่รู้ว่าท่านชายสี่เคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่ตอนนี้ความอึดอัดเริ่มรุนแรงขึ้น นางหวังว่าจะสามารถช่วยท่านชายสี่ได้ นางตัดสินใจที่จะดูความทรงจำของท่านชายสี่ก่อนรู้ว่าในใจของเขาซ่อนอะไรไว้กันแน่ แล้วค่อยตัดสินใจคำเสนอแนะของพระชายาที่ให้ฝังความทรงจำนั้นเป็นไปได้ไหม คนที่ท่านชายสี่ไว้ใจจริงๆมีเพียงพระชายากับอยู่เหวินหลิงแต่เรื่องนี้ยังไม่ต้องให้อยู่เหวินหลิงรับรู้นางเพิ่งคลอดลูกเสร็จ เพื่อนางจะได้ไม่เป็นกังวล ดังนั้นพระชายาจึงเป็นคนไปคุยกับเขาให้เขานอนหลับแล้วจึงค่อยให้หยวนชิงหลิงไปดูเรื่องราวความทรงจำอันลึกล้ำของเขา ห้องพักสะอาดเรียบหรูกลิ่นธูปหอมจางๆในกระถางธูปทองแดงควันฟุ้งรอบห้องท่านชายสี่นอนเอนอยู่บนเก้าอี้กุ้ยเฟยกอดหมาป่าทางหยวนที่ว่าง่ายไว้พระชายานั่งอยู่ตรงหน้าพูดคุยกับเขาก่อน พระชายาไม่ใช้เขารู้อยู่แล้วเพียงหาข้ออ้างพูดคุยกับเขาถึงแม้ทั้งสองจะอยู่ในสถานะอาจารย์กับลูกศิษย์แต่ก็รักกันเหมือนแม่ลูกท่านชายสี่ไม่ระแวงนางเลยสักนิดก่อนจะคุยกันพระชายาชงชาด้วยตนเองยังให้ท่านยายหยวนเตรียมชาช่วยให้ผ่อนคลายชวนท่านชายสี่ดื่มไป2 แก้ว เสียงลมหายใจท่านชายสี่ดังขึ้นอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งร่างกายก็ผ่อนคลายกำลังเข้าสู่สภาวะหลับไหลพระชายาร้องเรียกเบาๆไม่ได้ยินเสียงเขาตอบจึงลุกขึ้นมาจ้องมองดูอย่างรักใคร่สักพักแล้วก็เดินไปเปิดประตู นางปิดหน้าต่างทั้งหมดให้สนิท ม่านในห้องตกร่วงลงมาอย่างแรงแสงสว่างสลัวเหมือนอย่างตอนพลบค่ำหมอกควันบางๆลอยมาอย่างท่วมท้นเหมือนดั่งนางหลุดเข้าไปในเขาวงกตเห็นเส้นทางตรงหน้าเหมือนดั่งถนนเส้นเล็กที่มี7คดเคี้ยว8โค้งความคิดค่อยๆคืบคลานกำเนิดแตกแยกมากมายเจาะทะลุล่วงล้ำเข้าไปทุกที่เก็บข้อมูลทั้งหมดบางส่วนเป็นความทรงจำของเขามีบางส่วนเป็นเรื่องภายหลังจากที่เขารู้แต่ก็เพียงพอจะฟื้นฟูความจริงทั้งหมด ในตอนต้นของการก่อตั้งเป่ยถังเมืองเฟิงตูเป็นเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองของเป่ยถังแต่มีอำนาจการปกครองตนเองมาตลอดเพียงต้องส่งบรรณาการทุกปีเป็นเขตพื้นที่ที่ราชสำนักไม่สนใจ ตระกูลเหลิงเป็นตระกูลเทียนส่วนที่มีชื่อเสียงของเมืองเฟิงตูคำว่าเทียนส่วนคือการดูดวงดาวแล้วล่วงรู้เหตุการณ์ในโลกให้มันเป็นไปตามฟ้าลิขิต เพราะประมุขของตระกูลเหลิงช่วยคนเปลี่ยนชะตาฟ้าลิขิตจนเกิดโศกนาฏกรรมเหลิงเฟิ่งชิงคุณหนูใหญ่ตระกูลเหลิงเป็นประมุขอยู่3 ปีแล้วก็แต่งงานกับเจ้าเมืองเฟิงตูเยี่ยนจืออยู่ปีนั้นเหลิงเฟิ่งชิงอายุ18เหลิงเฟิ่งชิงสืบทอดความสามารถในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาฟ้าลิขิตซึ่งควรเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาฟ้าลิขิตก็จะถูกย้อนกลับมาทำลายตัวเองเพราะท่านพ่อของเหลิงเฟิ่งชิงก็ตายเพราะสาเหตุนี้หลังจากที่นางขึ้นเป็นประมุขก็ถือเรื่องนี้เป็นบทเรียน ปีแรกที่แต่งงานกับเยี่ยนจือหยู นางมีชีวิตอย่างมีความสุขเยี่ยนจือหยูรักใคร่และทนุถนอมนางดั่งของล้ำค่าเหลิงเฟิ่งชิงเป็นประมุขของตระกูลจิตใจแน่วแน่ทำอะไรเด็ดขาดเมื่อถูกเยี่ยนจือหยูติดตามเอาใจใส่จิตใจที่แข็งกร้าวกลายเป็นนุ่มนวลอ่อนหวาน เพิ่งแต่งงานได้3 เดือนเหลิงเฟิ่งชิงตั้งครรภ์เยี่ยนจือหยูถึงกับเชิญหมอชื่อดังคนหนึ่งมาจากเมืององค์หลวงคอยปรนนิบัติดูแลอยู่ข้างกายเหลิงเฟิ่งชิงดูแลการอยู่การกินอย่างพิถีพิถันคนเมืองเฟิงตูต่างก็พูดว่าเจ้าเมืองเยี่ยนดีกับเหลิงเฟิ่งชิงอย่างสุดจิตสุดใจเหลิงเฟิ่งชิงแต่งงานกับเจ้าเมืองถือเป็นบุญวาสนามาแต่ปางก่อน เหลิงเฟิ่งชิงก็คิดเช่นนี้ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยได้ใช้ชีวิตที่ได้รับความรักใคร่อย่างที่สุดเช่นนี้จึงทำให้นางหลงหัวปักหัวปั๊มจนยอมตกลงตามที่เยี่ยนจือหยูเสนอรับดูแลตระกูลเทียนส่วนเยี่ยนจือหยูบอกว่าไม่อยากให้นางลำบาก นางมอบอำนาจประมุขมาให้ แล้วก็สามารถดูแลลูกในครรภ์เป็นอย่างดีเรื่องภายนอกปล่อยให้เขาไปจัดการคนเดียว หลังจากเหลิงเฟิ่งชิงตอบตกลงแล้วเยี่ยนจืออยู่รับดูแลตระกูลเทียนส่วนเริ่มแรกก็ไม่มีอะไรยังไงตระกูลเทียนส่วนอยู่ในเมืองเฟิงตูก็ต้องเคารพให้เกียรติเจ้าเมืองแต่หลังจากที่เหลิงเฟิ่งชิงตั้งครรภ์ได้8 เดือนเยี่ยนจืออยู่กระทำเรื่องหนึ่งทำให้เหลิงเฟิ่งชิงโกรธโมโหเสียใจและผิดหวัง เขาเอาป้ายประกาศสิทธิ์ของประมุขเรียกรวมตัวคนทั้งหมดของตระกูลเทียนส่วนแล้วก็จับพวกเขาทั้งหมดกักขังไว้ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1502 เยี่ยนจืออยู่ผู้อ่อนโยนก็กลายเป็นคนเยือกเย็นอย่างที่สุดแล้วก็ยื่นหนึ่งข้อเสนอกับเหลิงเฟิ่งชิงให้นางเปลี่ยนโชคชะตาฟ้าลิขิตให้กับคนคนหนึ่ง การเปลี่ยนชะตาฟ้าลิขิตเป็นการทำลายอายุชัยของเหลิงเฟิ่งชิงยิ่งเป็นการทำให้นางต้องทนทุกข์เยี่ยนจืออยู่ไม่สนใจและยังให้คำแนะนำนางว่าหากนางไม่อยากตายให้ชะตากรรมที่ย้อนกลับมาทำลายตกอยู่ที่ลูกที่กำลังจะเกิดมา สิ่งที่เยี่ยนจืออยู่ทำกับสิ่งที่พูดทำให้เหลิงเฟิ่งชิงตกจากสวรรค์ลงสู่นรกภายใต้ความโกรธโมโห นางยังคงอดกลั้นความเจ็บปวดแล้วถามเยี่ยนจืออยู่ว่าทำไมถึงได้โหดเหี้ยมขนาดนี้ลูกในท้องของนางก็เป็นลูกของเขาเหมือนกัน เยี่ยนจืออยู่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไทซือในห้องโถงมือทั้งคู่จับที่วางมือไว้บนใบหน้าไร้ซึ่งความเจ็บปวดพร้อมพูดขึ้นอย่างเยือกเย็นว่าใช่เพราะเป็นลูกของข้าเหมือนกัน ดังนั้นข้าจึงมีอำนาจในการตัดสินชีวิตของเขาข้าใช้ลูกของข้ามารับชะตากรรมนี้ถือว่าข้าไม่ติดค้างเจ้า คำพูดประโยคนี้กระทบจิตใจหยวนชิงโดยตรงนี้น่าจะเป็นความที่ท่านชายสี่ได้ยินมาจากปากคนอื่นแบบประโยคนี้ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของเขาแล้วก็ทำให้หยวนชิงหลิงจำประโยคนี้ได้อย่างฝังใจ สามารถนึกภาพได้ประโยคนี้สำหรับเหลิงเฟิ่งชิงถือเป็นการทำร้ายอย่างที่สุด เหลิงเฟิ่งชิงแทบไม่ทันได้เสียใจก็ต้องทำการเลือกที่จริงใช่ว่าเป็นการเลือกนางมีเพียงตัวเลือกเดียวหากไม่ทำตามความต้องการของเยี่ยนจืออยู่คนของตระกูลเทียนส่วนก็ต้องตายทั้งหมด เขตพื้นที่ห่างไกลฮ่องเต้เยี่ยนจืออยู่เปรียบเหมือนฮ่องเต้ในเมืองเฟิงตูเขาต้องการให้ใครตายคนคนนั้นก็ต้องตายและตระกูลเทียนส่วนถือเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในท้องถิ่น ตามหลักเยี่ยนจืออยู่ไม่กล้าแตะต้องพวกเขาแต่เพื่อคนคนหนึ่งเขายอมเป็นคนร้ายในใจผู้คนยอมให้คนบนโลกตราหน้าว่าเป็นคนเลวก็จะกระทำการเปลี่ยนชะตาฟ้าลิขิต คนคนนั้นชื่อซูหรูซวงเป็นลูกพี่น้องของเยี่ยนจืออยู่เป็นคู่รักที่เติบโตมากับเขาตั้งแต่เด็กป่วยเป็นโรคอย่างหนึ่งหาหมอแล้วมากมายก็ไม่สามารถรักษาได้มีชีวิตเหลืออยู่ไม่มากแล้วหมอผีสวรรค์ของเมืองเฟิงตูพูดว่ามีทางรอดเพียงทางเดียวก็คือให้ตระกูลเทียนส้วนเปลี่ยนชะตาฟ้าลิขิต ที่เยี่ยนจืออยู่แต่งงานกับเหลิงเฟิ่งชิงก็เพื่อสิ่งนี้ตอนเจอกันเหมือนรักแรกพบจะต้องแต่งงานด้วยให้ได้คำพูดอ่อนหวานลึกซึ้งมากมายล้วนจอมปลอบผู้หญิงที่เขารักคือซูหรูซวง เมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผยแล้วเขาอยู่ภายในห้องโถงนั่นเล่าเรื่องความรักระหว่างเขากับลูกพี่ลูกน้องให้เหลิงเฟิ่งชิงที่ผิดหวังเสียใจและโกรธแค้นอย่างที่สุดฟังเขาพูดกับเหลิงเฟิ่งชิงว่าเขายอมแลกทุกอย่างเพื่อแลกกับชีวิตของหรูซวง เหลิงเฟิ่งชิงฟังเขาพูดจนจบอย่างแทบมึนชาแล้วก็ถามเขาเพียงประโยคเดียวว่าข้าช่วยนางแล้ว เจ้าจะปล่อยคนของตระกูลเทียนส้วนจริงๆไหม เยี่ยนจืออยู่สาบานขอเพียงนางยอมช่วยหรูซวง เขาจะปล่อยคนของตระกูลเทียนส้วนและจะแบ่งแผ่นดินเมืองเฟิงตูครึ่งหนึ่งให้กับตระกูลเทียนส้วน เหลิงเฟิ่งชิงตอบตกลงแต่นางมีข้อแม้หนึ่งข้อคือให้นางเจอซูหรูซวงเป็นการส่วนตัวสักครั้ง เริ่มแรกเยี่ยนจืออยู่ไม่ยอมพูดกับเหลิงเฟิ่งชิงอย่างเย็นชาว่าทุกอย่างไม่เกี่ยวกับนางข้าเป็นคนตัดสินใจเองเจ้าเจ้อนางก็ไม่มีประโยชน์ เหลิงเฟิ่งชิงก็ตอบกลับอย่างเย็นชาว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เกี่ยวข้องกับนางในเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะนางไม่ว่าเจ้าจะปกป้องนางอย่างไร นางก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์หากเจ้าไม่ตกลงข้าก็จะไม่ตกลง เจ้าฆ่าคนของตระกูลเทียนส้วนเถอะ สุดท้ายเยี่ยนจืออยู่ตอบตกลงแต่เขาพูดขู่เหลิงเฟิ่งชิงหากนางพูดอะไรที่เป็นการทำร้ายซูหรูซวงเพียงนิดเขาจะฉีกร่างคนของตระกูลเทียนส้วน สามีที่เคยอ่อนโยนกลับเผยให้เห็นถึงใบหน้าที่โหดเหี้ยมเช่นนี้ความรักที่ลึกซึ้งของเขามีไว้สำหรับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเหลิงเฟิ่งชิงเจ็บปวดใจอย่างมากเสียใจตอนนี้ก็สายไปแล้ว ภายใต้การจัดเตรียมของเยี่ยนจือหยู นางได้เจอกับซูหรูซวงจวนหลังหนึ่งในเมืองเฟิงตูก้าวแรกที่เดินเข้าไปในจวนหัวใจที่ชาของนางเจ็บปวดขึ้นมา ต้นไม้ต้นหญ้าโต๊ะเก้าอี้สิ่งก่อสร้างการจัดวางทุกอย่างของที่นี่ล้วนเต็มไปด้วยความตั้งใจอย่างหรูหราที่สุด เยี่ยนจืออยู่เลือกสรรแต่สิ่งดีที่สุดในโลกให้กับนางและยังควักหัวใจของเขามอบไว้ตรงหน้าของซูหรูซวง คนที่รักใคร่อย่างที่สุดมาทั้งชีวิตคือซูหรูซวง ซูหรูซวงนอนติดเตียงอยู่ตลอดแต่เยี่ยนจืออยู่จัดเตรียมให้เหลิงเฟิ่งชิงเจอกับนางในอีกห้องหนึ่ง เพราะเยี่ยนจืออยู่พูดว่าห้องนอนของซูหรูซวงคนอื่นเข้าไม่ได้กลัวปนเปื้อน ไม่มีใครรู้เมื่อเหลิงเฟิ่งชิงได้ยินประโยคนี้มาแล้วจะรู้สึกยังไงใบหน้าของนางเย็นชาพยายามสงบสติอารมณ์แล้วไปเจอซูหรูซวงในห้อง สวมด้วยชุดสีขาวใบหน้าบ่งบอกถึงอาการป่วยอ่อนโยนอย่างหาที่เปรียบมิได้ภายในสายตากลับมีความสุภาพ สง่างาม เหลิงเฟิ่งชิงระงับความเจ็บปวดในใจพร้อมถามนางว่ารู้เรื่องที่เยี่ยนจืออยู่ทำกับนางไหม คำพูดของนางเหมือนกับเยี่ยนจืออยู่ลูกคนนั้นเป็นลูกของเยี่ยนจืออยู่เยี่ยนจืออยู่สามารถตัดสินใจว่าจะใช้ลูกคนนี้ทำอย่างไรไม่ถือเป็นการปฏิบัติไม่ดีต่อนาง ในที่สุดเหลิงเฟิ่งชิงก็อดทนไม่ไหว ตบลงไปบนใบหน้าของซูหรูซวงหนึ่งที หยวนชิงหลิงล่วงรู้ได้ถึงเพียงตรงนี้ วินาทีที่เขาลืมตาขึ้นสายตาเหมือนแฝงไปด้วยเลือดสีแดงหยวนชิงหลิงรู้สึกได้ถึงความโกรธแค้นและเกลียดชังของเขาเหมือนอย่างที่อยู่เหวินเย่พูดว่าเกลียวคลื่นเลือด สายตาหยวนชิงหลิงยังฉายแววเจ็บปวดเรื่องที่ได้รับรู้จากในความทรงจำของเขาต่อให้นางที่เป็นคนนอกยังรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดและหมดหวังนั่นเหลิงเฟิ่งชิงผ่านมาได้อย่างไร ข้าเป็นคนตามนางมาตรวจชีพจรให้กับเจ้า ช่วงนี้เจ้านอนไม่หลับพระชายาผลักประตูเข้ามา พร้อมพูดขึ้น ท่านชายสี่นวดขมับท่าทียังคงมึนงงพร้อมพูดขึ้นว่าเมื่อกี้ข้านอนหลับไปแล้วก็ฝัน เขาไม่ได้พูดตอบเพียงลุกขึ้นมาอย่างช้าๆมองดูพระชายาพร้อมพูดขึ้นว่าข้าไม่เป็นไรอาจเป็นเพราะเทียนสิงคลอดออกมาแล้วข้าดีใจจึงนอนไม่หลับ งั้นเจ้านอนต่ออีกเถอะพระชายาเดินมาพูดขึ้นอย่างรักใคร่ ไม่ล่ะข้าไปดูท่านชายสี่พูดเสร็จสวมชุดคลุมแล้วก็เดินออกไป หยวนชิงหลิงยกมือทั้งคู่ปิดหน้าปล่อยให้ความเศร้าโศกเจ็บปวดในหัวใจถูกระบายออกมาความเจ็บปวดนี้เป็นของเหลิงเฟิ่งเฟิ่งและก็เป็นของท่านชายสี่ถึงแม้เขาจะไม่ได้ผ่านประสบการณ์ด้วยตนเองแต่ไม่รู้ว่ารู้มาจากปากใครแค่ได้ยินก็จำฝังลึกได้ขนาดนี้จำฝังไว้ภายในสมอง ไม่เป็นไรใช่ไหมพระชายาเดินมาเอามือวางบนบ่าของนางเบาๆพร้อมถามขึ้น หยวนชิงหลิงปล่อยมือทั้งคู่มองดูพระชายาพร้อมถามขึ้นว่าสุดท้ายเยี่ยนจืออยู่มีชีวิตอย่างเลวร้ายใช่ไหม พระชายาเงียบไปหลายวิแล้วพูดขึ้นว่าถึงตอนนี้พวกเขายังมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมา35ปีแล้วมีลูกมีหลานเต็มตระกูลเดือนหน้าเป็นวันเกิดปีที่56ของเยี่ยนจือหยู หยวนชิงหลิงลุกพรวดขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่าไม่ยุติธรรมเขาเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิต จะให้เขามีความสุขไปตลอดชีวิตได้อย่างไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ